การตกขาวเนี่ย มีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็ชนิดไหนถึงจะเรียกว่าเป็นอันตราย
อืม
ตัวเขาเองเนี่ยเขามีอาการตกขาวแบบเป็นแป้ง ถือว่าปกติหรือไม่นะคะ
อ๋อ ครับโอเค ปัญหาเรื่องตกขาวนี่เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากใน สุภาพสตรีทั่วๆไปนะครับ
ครับ
อันนี้ตกขาวนี่มีสองชนิดนะหรือสองประเภทนะประเภทแรกคือของที่มันปกติของร่างกายนะฮะช่องคลอดนี่จะชื้นและจะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลานะครับ ตกขาวที่ปกตินั้นจะต้องมี ลักษณะคล้ายๆใสนะฮะใสแล้วก็หรือไม่ก็ขุ่นหน่อยเป็นเหมือนแป้งเปียกนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีกลิ่นและที่สำคัญคือไม่คัน ไม่คันนะครับอันนี้เป็นของปกติของร่างกาย
อืม ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นไม่กลิ่นรุนแรงนะครับ
และไม่คัน ครับ
อันนี้ถ้าตกขาวที่ผิดปกติคือจะต้องมีบ้างมากกว่าธรรมดาแล้วอาจจะต้อง สีนั่นจากสีขาวเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองหรือบางครั้งก็อาจจะออกไปสีเขียวๆนิดหน่อย
อืม โอ้
นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นรุนแรง
ค่ะ
อืม
นะมีกลิ่นมาก แล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคืออาการคัน
อืม
อาการคันนี่สำคัญมากถ้ามีอาการคันเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามีอักเสบบริเวณ ช่องคลอดหรือบริเวณนอกช่องคลอดนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
แล้วอาการเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะนี่ก็สำคัญ ถ้ามีอาการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแสบปัสสาวะขัด ก็ต้อง ถือว่าตกขาวเนี่ยผิดปกติอย่างมากเลยเพราะว่ามันลามไประบบขับถ่ายปัสสาวะแล้วนะฮะอย่างนั้นก็ต้องไปหาแพทย์
อืม โอ้โหครับ ครับ
ค่ะ
นะสูตินรีแพทย์ให้ตรวจเพื่อหาว่ามีเชื้อตัวไหนอยู่ในตกขาวนี่
และที่คนถามเขาบอกว่าตกขาวเป็นแป้งนี่มันเป็นยังไงครับคุณหมอก็คือคงประเภท
ก็ อาจจะเป็นขาวๆมันอาจจะเป็น
ขุ่น
คล้ายๆแป้งเปียกอะไรเนี่ย
ๆอ่าครับ
นะฮะมีจุดขาวๆแต่ว่าถ้าตกขาวเนี่ย ที่เป็น สาเหตุจากเชื้อราเนี่ยมันก็เป็นสีขาวเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะแต่เขาจะมีอาการคันมาก
อ๋อครับ
จะมีอาการคันมากนะฮะถ้าไม่มีอาการคันไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ อ่าครับซึ่งถามตอบมา
นะครับ
ค่ะทีนี้ท่านเดิมถามต่อค่ะ
ด้วยครับคุณหมอ
ฮะ
ว่าเวลานอนหลับ ขอโทษค่ะเวลาที่หลับนอนกับแฟนเนี่ยจะมีตกขาวออกมา
นอนหลับ
ฮะ
ด้วยแทบทุกครั้งทั้งที่เขาทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ
ใช้ทั้งยาเหน็บใช้ทั้งมือล้วงเข้าไปทำความสะอาดใช้
อืม ครับ
อือหือ
น้ำฉีดก็ยังไม่หายทุกครั้ง
อืม
อืม
ที่หลับนอนกับแฟนเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อนอนหลับกับหลับนอนนี่ไม่เหมือนกัน
อ่า
<laughs> อันนี้หลับนอนนะครับ
คือผมคิดว่าสาเหตุอันนี้นะคงเกิดจากน้ำเชื้อ ของสามีน้ำเชื้ออสุจิของสามี
เพราะอะไรครับหมอ
ที่ตกค้างอยู่ข้างใน
ทำไมคุณหมอสันนิษฐานงี้จาก
เพราะประสบการณ์
คำถาม อ๋อเหรอ
นะว่าเราพบบ่อยที่เขามีปัญหาอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ อ๋อเขาบอกทุกครั้งที่นอนกับแฟน
ทุกครั้งที่นอน
จะมีตกขาวออกมา
อ๋อ
ที่นอนร่วมกับแฟนอย่างนั้นเมื่อนอนร่วมกับแฟนมันก็จะมีน้ำเชื้ออสุจิออกมา
เออเอ๊ะ
งั้นมันตกค้างอยู่ข้างใน
เจ้าตัวไม่รู้เลยเหรอความแตกต่างระหว่าง
ก็มันสีคล้ายๆกัน
อ๋อครับ
สีคล้ายๆกันขาวข้นๆเหมือนกันนะครับแล้วถ้าอยู่ข้างในค้างอยู่นานๆก็จะมีกลิ่นด้วย
อ๋อครับครับ
นะ
อืม
ถ้าไม่ทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยมันก็จะมีกลิ่นแล้วทำให้ตกแต่ว่าตกขาวนี่สาเหตุ
ครับ
ค่ะ
คนละอย่างกันนะครับ
เข้าใจแล้วฮะ
งั้นอยากจะให้เขาสังเกตว่า ถ้าเขาล้างออกแล้วเนี่ยนะยังมีตกขาวอย่างนี้หรือเปล่าหลังจากล้างไปแล้วหลังจากหลับนอนกับสามีร่วมกับสามีเนี่ยนะแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
ล้างอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะซึ่งเขาก็พิถีพิถันพอควรนะ
อืม
งั้นผมคิดว่ามันควรจะหายไป ในหลังจากนั้นนะครับ
อืม คิดว่าไม่น่าใช่ตกขาวอาจจะเป็นเพราะเชื้ออสุจิของสามีที่ค้างอยู่
ไม่ใช่อักเสบเชื้ออสุจิของสามี ที่ตกค้างอยู่
แล้วละไหลออกมาเข้าใจแล้วฮะ
เขาก็เลยถามต่อค่ะว่าเหตุอย่างนี้เกิดจากสามีได้หรือเปล่า
ครับ
ใช่เลย
ถ้าเป็นอสุจิอันนี้ก็
<laughs> ใช่เลย
คงใช่เลยนะคะเพราะว่าสามีนี่มีอาการคันที่ปลายอวัยวะเพศเป็นบางครั้งแต่สามีนี่ไปหาหมอแล้วนะคะคุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเป็นมาจากผิวหนังส่วนนั้นบอบบางก็เลยอาจจะติดเชื้อและคันบ้างให้หมั่นทำความสะอาดก็จะหายไปเอง
งั้นก็แสดงว่าสามีก็ไม่ได้มีการอักเสบนะงั้นภรรยาก็คงไม่มีอาการอักเสบก็ยิ่ง บ่งชี้ว่าอันนี้ก็คงเป็นอาจจะเป็นจากน้ำเชื้อที่เขาค้างอยู่นะครับถ้ามีความวิตกกังวลมากนะครับก็ ให้สูตินารีแพทย์ดู
ครับ
นะว่ามีเชื้ออะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าโดยเฉพาะเชื้อรานะ
ค่ะ
เอาละครับมีทางรักษาให้หายขาดหรือเปล่าแล้วมียาอะไรบ้างนอกจากยาเหน็บ
ก็มียาแต่เราต้องหาเชื้อก่อน
อ๋อหาต้นสาเหตุหาสาเหตุก่อน
นะ หาต้นสาว่า เชื้อตัวไหนนะครับถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยยาทาก็มีนะครับ
ครับ อืม
ยากินก็มี
อืม
นะครับอย่างนั้นมันก็มีวิธีรักษาหลายวิธี
ครับ
แต่ต้องให้แน่ใจว่ามันเป็นเชื้อชนิดไหน
เชื้ออะไรฮะ
เชื้อชนิดไหนเพราะยามันรักษา ควบคุมไม่ได้ทั้งหมด
เข้าใจแล้วฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าขอให้คุณ
ไม่ได้ทั้งหมด
ขอ
หมอช่วยแนะนำตัวยาดีหน่อยฉะนั้นคุณหมอก็บอกว่าต้องไปหาสาเหตุ
ส่ง
ผมไปหาสาเหตุก็คือต้องไปหาแพทย์อ่ะ
ก่อน มันไม่มียาแบบครอบจักรวาลนะครับแบบกินเม็ดนึงแล้วก็
ไม่มี
เนี่ยรักษาทุก
เชื้อราเชื้อแบคทีเรียไปฆ่าหมดไม่มีอ๋อ
มีครับ เพราะยารักษาเชื้อรามันก็มีเฉพาะของมัน
อืม
ยารักษาพยาธิก็มีเฉพาะของมัน
ครับ
ไม่มีครอบจักรวาลไม่
ครับยังไม่มีนะฮะต้องเฉพาะ
มี
อาการ